หลายๆคนเวลาไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเที่ยวภูเขาน้ำตกนะคะแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยบอกไว้เลยว่าอยากให้ท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์จริงๆนะคะเพราะมีนักท่องเที่ยวอยู่กลุ่มหนึ่งไปเที่ยวธรรมดาไม่ได้คุณไปแล้วไร้จิตสำนึกแต่ไร้จิตสำนึกในที่นี้เป็นเช่นไรดูภาพกันค่ะ นี่นะคะเป็นภาพของนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งค่ะใช้สเปรย์สีแดงนะคะพ่นเขียนค่ะบริเวณโขดหินนะคะ ที่ลำน้ำแม่แจ่มนะคะอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่บอกเลยว่าเขาเขียนไว้ว่าพบรักที่น้ำแจ่มคำถามแรกเลยค่ะพี่พุงพี่คิงพี่พุทธหนูถามเลยนะว่าทำทำไม
เออ
ทำไปเพื่ออะไรการที่จะบอกรักกันเนี่ยหนูเข้าใจได้นะแต่คุณไปบอกกันส่วนตัวไหมหรือเรามีไลน์นะคุณเราสามารถเมสเซจบอกกันได้หรือว่าเราจะเขียนบอกส่งจดหมายอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
แต่การที่คุณไปเขียนบอกรักกันบนโขดหินธรรมชาติไม่ได้ซึ้งใจด้วย
ครับ
นอกจากเขาจะไม่รับทราบความซึ้งใจแล้วยังรู้สึกว่าอ้าวมันเป็นทำลายแหล่งท่องเที่ยวด้วยและนอกจากนั้นยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมเขายังทิ้งขวดเหล้าขวดเบียร์
ใช่ อืม อันนี้ไง
กระดาษถุงพลาสติกและกล่องขยะต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยทั้งนั้นที่ชาวบ้านนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพยายามอนุรักษ์แล้วก็ช่วยกันเก็บกวาดมาตลอดแต่ท้ายที่สุดก็คือก็ยังมีคนกลุ่มนี้อยู่
ครับ อืม
เจ้าหน้าที่อะค่ะของที่เป็นหัวหน้าอุทยานเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะปกติเขาจะมีการประชาสัมพันธ์อยู่แล้วว่าห้ามทิ้งขยะบริเวณตรงนั้นตรงนี้เข้าไปใช้ตรงไหนได้บ้างแต่ด้วยเหตุการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นก็ต้องยิ่งล้วมรอบขอบชิดเข้าไปอีก
อืม
แต่บอกเลยนะคะว่าสำหรับคนที่ยังอยากจะไปเที่ยวเนี่ยที่อุทยานก็ยังสามารถไปได้อยู่แต่ในช่วงนี้ค่ะด้วยสถานการณ์โควิดเขาก็เลยโอเคยังสามารถลงเล่นน้ำได้แต่จะต้องมีการเว้นระยะห่างแล้วก็ห้ามสร้างซุ้มอาหารบริเวณเขาเรียกว่าริมแม่น้ำโดยเด็ดขาดเพื่อป้องกันแล้วก็เว้นระยะห่างของโรคระบาดด้วยแต่หนูก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมนะคะก็มันเป็นเรื่องของจิตสำนึกเลยอะและไม่มีความผิดทางกฎหมายด้วยนะคะ
ครับ อืม ยังไงฮะ
ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 ข้อหาที่คุณจะได้รับไปนั่นก็คือเก็บหานำออกนะคะทำด้วยประการใดๆทำให้เป็นอะไรหรือทำให้เสื่อมสภาพซึ่งไม้ดินหินกรวดทรายแร่ปิโตรเลียมหรือทรัพยากรธรรมชาติอื่นหรือกระทำการอื่นใดอันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพและทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมคุณโดนนะคะมันไม่ใช่ว่าเป็นการเขียนไปปุ๊บแล้วทุกคนมาทำความสะอาดแล้วจบไม่ใช่นะตอนนี้เขามีกฎหมายและกฎหมายใช้ได้จริงและที่สำคัญเลยค่ะฝากไว้ตรงอุทยานเนี่ยมันเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ธรรมชาติทุกคนเขาอยากไปสัมผัสธรรมชาติถ้าอยากไปแบบนั้นแล้วเจอแบบเขียนโขดหินเจอขยะเขาไม่ต้องไปก็ได้นี่พี่ใช่ปะเขา
อืม อืม
ไปที่แบบที่มันเป็นถังขยะไปอะไรอย่างนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยเรื่องของจิตสำนึกนะคะไปก็ช่วยเที่ยวกันแบบอนุรักษ์จริงๆเพราะว่าชาวบ้านหรือว่าคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตรงนั้นเขาทำมาอย่างโดยดีคุณก็น่าจะแบบเคารพตรงนั้นของเขาด้วยนะคะช่วยๆกัน
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นจะซวยไปด้วยถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลย
ค่ะ
อืม
คือจำได้ไหมฮะมันเคยมีเหตุการณ์ที่ถ้ำนาคา
อืมถูกปิดอยู่พักหนึ่งใช่ไหมคะ
บึงกาฬ ถูกคือเพิ่งจะเปิดได้ไม่เท่าไหร่แล้วคนกำลังแบบเฮ้ยอยากไปตื่นเต้นไปดูแบบหินรูปร่างคล้ายกับหัวพญานาคคล้ายกับงูยักษ์งูใหญ่ ยังไม่ทันได้ไปเลย โดนสั่งปิดแล้วเพราะมันมีมือดีมือบอนก็คือไปสลักหินบ้างแหละเอาขยะไปทิ้งบ้างแหละ
อืม
ค่ะ
เขาก็ต้องรีบปิดเพื่อเคลียร์สถานที่ก่อน แล้วมันเป็นการตัดโอกาสคนอื่น ดังนั้นคุณอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเดือดร้อนแค่ตัวคุณเองนะ
อืม
มันเดือดร้อนกับคนหมู่มาก อย่าทำเลย
หรือไม่งั้นจริงๆแล้วคือเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ดูแลเจ้าหน้าที่ไม่พอเนาะบางครั้งอะเจ้าหน้าที่มีน้อยนักท่องเที่ยวก็ต้องฝากนักท่องเที่ยวด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะต้องไปช่วยกระซิบเจ้าหน้าที่
ใช่ ถูกต้อง เออ
นึกออกปะคือสมมติถ้าเกิดเราไปเตือนเองเอ้ยอันตรายเดี๋ยวมีปัญหา
เดี๋ยวโดนต่อยโดนตี
เราแอบไปกระซิบเจ้าหน้าที่ก็ยังดีอย่างน้อยก็ยังเผื่อมาขวางไว้ได้ทันอะ
ครับ
นะคะ
ใช่
ข่าวแหกโค้ง